สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฮักเฮิงนางอ่อนนะคะ วันนี้ฮักเฮิงนางอ่อนจะพาท่านไปชม กาดหลวงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะคะ ว่ากาดหลวงที่นี่มีอะไรที่ให้ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ได้มา ชมได้มาชิมได้มาทานกันนะคะ เราจะเริ่มร้าน ข้าวเม่าเงินแสนก่อนนะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงน่าทานมากเลยค่ะ เมืองซุงคามุกซุงพี่น้องไตกูก็กูกนกูติกูแหลงค่ะอ้อ เมื่อในฮักเฮิงนางอ่อนมาอยู่ตี กาดหลวงเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเมืองเกียงใหม่ค่ะอ้อ ป้าพี่น้องไตเฮามาแหล่มาโตยค่ะ เพราะว่า ไล่ คนมาตั้งเมืองไทย มาตีเมืองเกียงใหม่ พี่น้องเขาอย่าลืมค่ะ มากินมาแหล่ มาซื้อของเจอ ที่พี่น้องเขาเจอกิน มีตั้ง ขนมข้าวมุน ข้าวผัก หลายเจอหลายเมียวค่ะ น้ำน้ำ ฮักเฮิงนางอ่อนแต่ป้าพี่น้องเขา มาแหล่จอดจอดเจเจค่ะอ๋อ ซุ้มในก็จะเป็น ซุ้มขนมโทโมโกะ ขนมจะเป็นจังไงคะอ๋อ
今川焼きだ、パパ、今川焼き。
หน้าตาขนมจะเป็นแบบนี้นะคะ
Like an aquarium. There's like a little kiddie playground up here. Like we just barely like walked around
ขน ม โทโมโกะ
โทยากิ
ถัดมาก็จะเป็น ร้านทาโกยากินะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านส้มตำบักหุ่งนะคะ ส้มตำบักหุ่ง ถัดมาก็จะเป็นสลัดบาร์เจ้าพระยาวงศ์พานินนะคะ เราไปชมหน้าตาสลัดเขาก่อนค่ะ หน้าตาสลัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะชมไป เรื่อยๆนะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านครัวเชฟกบนะคะ
ขอบขอบคุณนะคะ
เย็นตาโฟค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านเย็นตาโฟต้มยำแซ่บเวอร์นะคะ หมูเกาหลี เนื้อเกาหลี หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้าน ส้มเกลี้ยงเมืองเถินนะคะ ร้านข้าวต้มอาม่านะคะ หมูย่างกระทะร้อนค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านส้มตำเรยาแจ๋วพาชิมนะคะ ขอโทษค่ะ ร้านส้มตำ
ให้เลยครับ
เรยาใช่ไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราลูกค้าไปหลายรอบแล้ว แต่ว่าทีนี้อ่างลูกค้ามีทั้งหมดสิบเอ็ด
ร้านขวัญข้าวอาหารไทย เราจะไปดูหน้าตาร้านขวัญข้าวอาหารไทยกันหน่อยนะคะ อาหารก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
สองเลยเนาะ ไข่ดาวด้วยนะครับ ครับผม เห็นน้อยอะ
ถัดมาก็คือร้านข้าวขาหมูเยาวราชนะคะ ร้านอิ่มกระเพราถาดนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ ข้าวผัดปูครัวตามสั่งนะคะ นักการอาหารใต้นะคะ เราจะไปชมอาหารใต้กันนะคะ พี่น้องใต้ที่อยู่ เมืองเกียงใหม่ที่อยู่ในเมืองไทย แต่ว่าพี่น้องใต้ที่ลูกเมืองนอก มาแหล่เมืองเกียงใหม่มาแหล่เมืองไทยเสียวแหล่ พี่น้องเขาค่ะอย่าลืม มาแหล่มา กินข้าวพักขนมข้าวมุน ที่กาดหลง เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเมืองเชียงใหม่ค่ะอ๋อ มีข้าวผักหลายเจ้อหลายเมียวค่ะหลายเจ้อหลายเมียวปั่นไปน้องเขาได้จิ้มกันได้กินกัน บนจอเซอร์เจอน่าลองตั้งกินค่ะ ติป้าพี่น้องใต้เอาเขา มาแหล่มาโตย อาลาบกาดหลง เซ็นทรัลแอร์พอร์ตที่ในวามีห่างเป็นลำเป็นเออค่ะอ๋อ กล้วยปิ้งนะคะกล้วยปิ้งอบน้ำผึ้ง เป็ดย่างแอร์พอร์ตนะคะ เป็ดย่างแอร์พอร์ต หน้าตาเขาน่าทานนะคะ ถัดมาก็จะเป็นร้านขนมจีนพี่เล็กนะคะ ข้าวซอยค่ะร้านข้าวซอย ข้าวซอยก็มีด้วยนะคะ ร้านเดียวกันกับขนมขนมจีนพี่เล็กนะคะ โอ้มีเยอะแยะเลยค่ะ น่าทานจริงๆนะคะ ขนมครกนะคะ ขนมครก อร่อยอร่อย ก๋วยจั๊บน้ำข้นค่ะ บรรยากาศทั้งหมดจะเป็นแบบนี้นะคะ ท่านสามารถมาเที่ยวมาชมมาชิม มาทานอาหารได้นะคะ ค่ะ มุกซุ่มพี่น้องไต้เขากูก็กูก้นค่ะ อย่าลืมปั่นเอ็นปั่นแห้งฮักเฮิงนางอ่อน นำน้ำค่ะ วันนี้นะคะ ฮักเฮิงนางอ่อนต้องขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้กำลังใจกันมา อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ฮักเฮิงนางอ่อน วันนี้ขอขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ